Act นี้ชื่อการแสดงว่านะครับเทควันโดจากทีม Art of Taekwondo ครับ
The revolution will be televised.
The revolution will be televised. The revolution will be televised.
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับ act ที่ 3 นะครับ
ครับก็ ดูน่าเกรงขามากเลยนะครับเทควันโดศิลปะแห่งหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นกีฬาที่
ครับผม
เราใช้เวลาว่างได้นะครับครับขอเชิญ พี่โน้ตก่อนเลยครับพี่โน้ตครับเชิญ
ครับก่อนอื่นเลยนะฮะ ต้องขอบอกนะฮะว่าวันนี้เป็นวันของเขานะฮะ คือการออกมา แสดงตรงนี้นะครับเป็น act ที่ 3 แล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นวันของเขาอีกวันหนึ่งเพราะว่าปกติแล้วเขาเรียกคิวการแสดงไอ้จุดต่างๆการ check mark อะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ค่อย balance แต่วันนี้ผิดพลาดน้อยนะอาจารย์นะไม่เหมือนกับที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ย perfect หมดโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะตุ้มตุ้มตุ้มแช่ นะครับเหมือนกับสิงโตนะครับแต่จะมามีผิดตอนหลังสักนิดหนึ่งนะครับแต่ในส่วนของความตั้งใจนะครับของน้องๆเชื่อแน่เลยตรงนี้นิดนึงนะลูกๆนะที่อยู่ข้างล่างหรือว่า น้องๆที่อยู่อาชีวะเบญจมะก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้นะครับเราอยู่กลับบ้านได้ไปเตะต้นกล้วยต้นมะพร้าวไม่ได้นะครับมันต้องฝึกนะครับต้องฝึกแล้วก็มีการเตรียมมาก่อนตรงนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าเป็นวันของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับปกติเขาจะไปแสดงและจะมีพลาดเยอะแต่วันนี้พลาดน้อยนะครับวันนี้ก็เลยให้ แค่นี้นะฮะ
8 คะแนนครับ ครับเชิญอาจารย์เชนนะครับ
พร้อมเพรียงนะครับขอยอมรับว่าพร้อมเพรียงแล้วก็เตรียมตัวมาดีแล้วก็ น่ารักทุกคน
น่ารักอีกแล้วน่ารักอีกแล้ว
ก็คง
<laughs> เดี๋ยวจะดูว่าผู้หญิงนี่น่ารักหรือเปล่า
จริงๆนั่นลูกๆไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่คนคุมน่ารักกว่า
นี่ อาจารย์ขอเชิญหน่อยขอเชิญหน่อยขอเชิญอาจารย์นิดหนึ่งนิดหนึ่ง อาจารย์ขอไมค์ให้อาจารย์หน่อยอาจารย์มีครอบครัวแล้วยังครับ
ยังครับ
อาจารย์ระวังตัวไว้ครับ
ไม่พี่โน้ตเขาปลอดภัยเพราะเขาขี่ผ่านมา3 ปีหน้าบ้านยังไม่มองเขาก็ไม่ยังไม่มองเลย
บ้านอยู่ซอยเดียวกันครับ
อยู่ซอยเดียวกันแหละฮะ
อยู่ซอยเดียวกัน
แล้วฮะ แล้วรอดมาได้อย่างไรเนี่ย
แล้วคิดยังไงไปอยู่ซอยเดียวกับอาจารย์ครับ
บ้านเช่าถูกครับแถวนั้น
อ๋อแถวนั้นถูกครับ <laughs> เชิญนะเชิญอาจารย์
คุณครูให้เท่านี้ลูก
8 คะแนนครับ
8 คะแนนนะครับ
ครับขอเชิญครูอ้วนครับ
ค่ะก็ เก่งค่ะ
คุณอ้วนเสียงไม่ต้องสั่นนะครับ
นะคะ <laughs> วิวค่ะ <laughs> คือรู้สึกว่าคุณโน้ตจะขี้เหร่เข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่ารู้สึกมีคู่แข่งเยอะนะคะเมื่อกี้
มีคู่แข่งเยอะ
ว่ารู้สึกสงสัยว่า8คะแนนเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าแหนงแคงใจว่าเขาหลอกกว่าหน้าตาดีกว่าก็เลยเหลือแค่8หรือเปล่า
ใช่ ความจริงจะมากกว่านี้เนื่องจากหล่อกว่าพี่โน้ตเลยให้แค่นี้
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คือโดยส่วนรวมนะคะชอบที่เขาศิลปะการต่อสู้มารวมมาแสดงในลักษณะของการ present ในเรื่องของการแสดงด้วยเอาดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะตอนแรกรู้สึกว่า มีเจตนาเหมือนกับจะให้เราสำนึกรักบ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ยออกมาเป็นกังฟูเลยนะคะแล้วตอนหลังก็จะเป็นเทควันโดซึ่งอารมณ์เพลงนะคะแล้วก็ท่าทางที่ให้เนี่ยโอเคสอดคล้องกันมากเลยนะคะ สรุปแล้วชุดนี้เยี่ยมค่ะ
ครับ
ครับอาจารย์อ้วนให้ไป 8 คะแนนเหมือนกันครับเท่ากันเป็นเอกฉันท์นะครับครับ
888 นะครับ
ก็เป็น 24 คะแนนนะครับปรบมือกับทีมเทควันโดปัตตานีนะครับ ครับ
ครับผมชื่อทีมว่า Art of Taekwondo นะครับ
ครับมีสลับกันไปนิดหน่อยนะครับก็ใครสนใจนะครับฝึกเทควันโดได้นะครับที่โรงยิมเนเซียมของมอ.ปัตตานีนะครับ ครับ